ยากรณ์อากาศประจำวันนะครับกรมอุตุนิยมวิทยามีประกาศฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ตอนล่างและคลื่นลมแรงในอ่าวไทย โดยระยะนี้ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก
หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ โดยบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะมีอากาศหนาวอุณหภูมิเนี่ยต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดเขาสูงจะมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นในบางพื้นที่ซึ่งก็เกิดขึ้นแล้วตอนนี้นะคะ
ขณะที่สาเหตุเป็นเพราะว่าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งเป็นระลอกใหม่จากจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมเวียดนามตอนบนแล้ว และคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในคืนนี้ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมคืนวันอาทิตย์
ค่ะ
และจะทำให้วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ถึงวันพุธ มีผลกระทบข้อที่หนึ่งก็คือตอนบนอากาศเย็นลงอีก
ลงค่ะ
ส่วน ไปผลกระทบกับภาคใต้ก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นจากอิทธิพลนี้
ก็จะทำให้ภาคใต้ตอนล่างบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีฝนตกหนักได้บางแห่งด้วย
นั่นแหละฮะ
ประชาชนที่จะออกเดินทางช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องอันตรายจากฝนตกหนักสักนิดหนึ่งนะคะ
คืบหน้า